สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้เราอยู่กับคุณทาส คุณเลิฟบุ๋มนะฮะ เป็นผู้เล่นชาวไทยนะครับ ซึ่งวันนี้เล่นเป็นฝรั่งเศสสีแดงที่ฝั่งขวาล่างนะฮะส่วนคุณทาสอยู่ตรงนี้นะฮะ อิรักอยู่ที่ฝั่งซ้ายบนนะครับ เป็นอิรักสีเหลืองด้วยรู้สึกว่าน่าจะเป็นผู้เล่นที่ เป็นผู้เล่นใหม่นะฮะหรือว่าเป็นผู้เล่นฝีมือที่ ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะฮะดูจากการสร้างฐานก็รู้แล้วนะฮะ ต่อฐานมาแบบนี้นะครับ โรงทหารสร้างไว้ฝั่งนี้แล้วก็โอ้โหโรงเก็บแร่ตรงนี้มีการล้อมรั้วฐานใหญ่ด้วยนะในช่วงต้นเกม ก็มาดูกันนะครับ อยู่ใน map Arabian Oasis นะฮะ ตอนนี้ก็คงจะดูเอามันเอาฮานะฮะ จริงๆเนี่ยผมเปิดห้องไว้เนี่ยคือกะไว้ให้ผู้เล่นที่แบบฝีมือระดับ Good Player ไปจนถึงโปรเข้า มาเล่นนะฮะจะได้อัดคลิปนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับผู้เล่นทั่วไปก็ เข้ามาแจมได้นะฮะแต่ว่าคุณก็ต้อง ยอมรับความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะครับว่าคุณจะเจอคุณเลิฟบุ๋มนะฮะอัดนะครับผมเพราะว่าเขาเรียกได้ว่าเป็นตำนานประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะนานๆที่จะได้เจอนะฮะจะได้รับเกียรติเข้ามาในไงมา ลิ้นพันกัน นานๆทีจะได้รับเกียรติ เข้ามาให้ผมได้อัดคลิปนะ <coughs> และเป็นฝรั่งเศสซะด้วยนะฮะประเทศ ฝั่งพันธมิตรที่ผู้เล่น ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเล่นกันนะฮะ หมายถึงว่าผู้เล่นระดับดีไปจนถึงระดับโปรนะฮะ ตั้งแต่ Good Player ไปจนถึง Pro Player นะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นฝั่งพันธมิตรเนี่ยเขาจะเล่นอเมริกากันนะฮะ แล้วก็มาดูกันนะฮะฝั่งสีเหลืองเขาจะเล่นยังไงครับโรงรถมาแล้วนะฮะ แต่ว่าการสร้างรั้วล้อม ฐานใหญ่ไว้แบบนี้เนี่ยคุณจะต้องยินยอมที่จะเสียเงินในช่วงต้นเกมไป400เลยนะฮะ ใช่ไหม2 3 4ถูกแล้วนะฮะ400โอเคซึ่งตอนนี้นะครับฝั่งสีเหลืองเงินก็ใกล้หมดแล้วสร้างโรงเก็บแร่ขึ้นมาเพิ่มอีก1โรงฮะจริงๆนี่ควรที่จะดึง รถเก็บแร่มาเก็บแร่เพชรแร่พลอยตรงนี้ก่อนนะครับอย่างน้อยสัก2คันนะฮะ อย่างนี้นะครับอย่างที่ฝั่งสีแดงทำนะฮะโอ้โหแล้วแบบ ต่อเรดาร์ขึ้น Battle Lab อย่างไวเลยนะครับ Battle Fortress มาแล้วนะฮะในนาทีที่2ครึ่งนะครับ2กว่าๆนั่นแหละ โอเคตอนนี้ Chronosphere มาแล้วนะครับผมโอ้โห เป็น support super weapon ของฝั่งพันธมิตรนะฮะ เอาไว้ warp นะครับผม โอเค แล้วตรงนี้ว่าไง Guardian GI มารัวๆนะฮะ ฝั่งสีแดง Scout นี่ก็อ๋อเห็นแล้วนะครับว่าเขาเล่น Rhino นะครับ โรงรถมา2โรงเลย แล้วคุณก็สร้าง Flak Pack ขึ้นมา สร้างมาทำไมครับเนี่ย เอ๊ะ มีเรดาร์งอกขึ้นมาอย่างนี้อย่าบอกนะครับว่าเขาจะทำ Desolator Bomb โอ้โห แล้วมีหน่วยซิลมาด้วย เอาไว้กำจัดทหารราบนะฮะเนี่ย หรือไม่ก็แอบไปปล่อยเพื่อที่จะเอาไว้บึ้มฐานฝั่งตรงข้ามนะฮะ แบบนี้เนี่ยจริงๆคุณควรที่จะรีบเก็บเพชรเก็บพลอยตรงนี้ก่อนนะ ซึ่งตรงนี้ฝั่งสี แดงเขาเหลืออยู่กองหนึ่งนะ ยังเก็บไม่หมด เก็บเสร็จแล้วก็เก็บทองต่อได้เลยนะฮะ แล้วก็ค่อยขึ้นมาเก็บบนนี้นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ไหนดูซิสีเหลืองยังไง เอ้า Rhino อยู่ไหน อยู่นี่นะครับ Rhino 4คัน โอ้โห มาอีกฝูงนึงมีแมงมุมด้วยนะฮะ ฝั่งสีเหลืองใช้วิธีการต่อฐาน มาทางนี้นะฮะ ซึ่งนานๆทีเราจะได้เห็นนะครับ ปกติการต่อฐานของแบบนี้เนี่ยเขาจะต่อลงมาทางนี้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะฮะ คุณทัสเนี่ยน่าจะมือใหม่อยู่นะฮะ โอเค แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีเหลืองจะเล่น Rhino กับหมานะฮะ ดูทรงแล้วตอนนี้ Chronosphere พร้อมใช้งานในอีกไม่ถึง 1 นาทีนะครับ แล้ว Battle Fortress อยู่ไหนอยู่นี่นะ2คัน โอเค เขาสร้าง Grand Cannon ขึ้นมาแล้วนะครับ ฝั่งสีแดงนะฮะ ตอนนี้ก็นับถอยหลังเวลา Chronosphere โอเค พร้อมใช้งานแล้วนะฮะ โอ้โห แล้วมี GI ด้วยนะครับ เอาไว้รื้อฐาน สิ่งก่อสร้างนะฮะ รื้อถอน รื้อฐาน นั่นแหละ ทำอะไรครับเนี่ย ส่ง spy plane มาเปิดหมอกนะฮะ นานๆทีจะได้เห็นนะครับ ตรงนี้ว่าไง Battle Lab มาแล้วนะครับ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ จริงๆ จังหวะนี้เนี่ย IC ควรที่จะต้องมาแล้วนะฮะ โอ้โห แต่ว่าจังหวะนี้ ฝั่งสีแดงไม่ปิดศึกสักทีนะฮะ ไม่เผด็จศึกนะครับ จะปล่อยให้ฝั่งสีเหลืองคุณทัสเนี่ย สั่งสมกำลัง จนเยอะๆนะครับ แต่ว่าถ้าปล่อยไว้นานๆอย่างเงี้ยเนี่ย ตัวเองอาจจะแพ้ได้นะ เขามีแมงมุมมาด้วยตัวหนึ่งนะ จริงๆถ้ามีเพิ่มอีกมาตัว โอ้ มี2ตัวนี่นะ ก็น่าจะโอเคอยู่นะฮะ สั่ง snipe ไปที่ตัว BF เลยก็ได้นะ เอ๊ะ แต่ว่าฝั่งสีแดงเขาไม่มีลานซ่อมใช่ไหม ไม่มีนะ ไม่เห็น แต่ว่าฝั่งพันธมิตรนี่เคลียร์แมงมุมได้โดยการใช้Engineer IFV ก็ได้นะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงนี่คือสร้าง GI ออกมาเยอะเลยนะครับ โอเค ตรงนี้เอา warp มาไหนครับ warp มาตรง IC เลยครับโอ้โหยิงไปเลยฮะ แล้วก็บึ้มเรียบร้อยครับผม Rhino แตกแล้วก็แตกอีกนะฮะ โอ้โห ข้างในตรงนี้อ่ะยังไงครับแล้วก็บึ้มออกมาแล้วโอ้โหโรงรถแตกไปหมดแล้วนะฝั่งสีเหลืองโอ้โหสาสร้างโรงงานอุตสาหกรรมขึ้นมาแล้วนะฮะ แทบไม่ได้ใช้เลยครับโอ้โหวิ่งวนเลยนะฮะอย่างนี้แหละครับ ได้3บั้งเรียบร้อยเอารถแตก โอ้โหแล้วตรงนี้ Rhino ได้3บั้งอีกโอ้ยน่ากลัวนะฮะน่ากลัว เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยเอาแล้วตรงนี้รถแตกเรียบร้อยครับสั่ง Guardian GI ตั้งป้อมไม่ทันนะฮะโอ้โหเสียดายมากเลย แล้วยังไงฝั่งสีเหลืองจะบุกคืนเลยไหมฮะ โอเคอาจจะบุกเข้านะจุดนี้นะครับ โอ้โหแล้วสีแดงตังเป็นหมื่นเลยฮะ ตรงนี้ nuclear missile โอ้โหไม่สร้าง IC นะสร้าง nuclear missile แล้วนะครับจังหวะนี้ ตรงนี้โอ้โหยิงพีระมิดจนเกือบพังนะ ตรงนี้ว่าไง GI มาแล้วตั้งป้อมเลยครับเรียบร้อยแล้วตรงนี้มี Battle Fortress ที่ข้างในมีGuardian GI อยู่นะฮะมันจะเอาไว้ยิงตัว Rhino ได้ดีมากแล้วตรงนี้ฝั่งสีเหลืองเข้าประชิดแล้วนะครับโอ้โหแต่สุดท้ายก็โดนสกัดไว้ได้นะฮะฐานใหญ่เกือบพังนะฮะฝั่งสีแดงต้องกดซ่อมเลยนะครับจังหวะนี้ อย่างดีนะครับที่งอก Grand Cannon ขึ้นมาได้นะฮะ แต่ Grand Cannon นี่ก็ต้องระวังอย่างหนึ่งนะก็คือมันทำ area damage นะฮะมันไม่ได้โจมตีเป็นเป้าหมายเดียวนะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้ามันยิงแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่ damage มันจะไปโดนสิ่งก่อสร้างของคุณด้วยนะ นั่นแหละครับก็ต้องระวังกันให้ดีแต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเหลือง IC กลับมาแล้วนะฮะ โอ้โห Chronosphere ก็พร้อมจะใช้งานอีกแล้วนะ จังหวะนี้ คุณเลิฟบุ๋มฝั่งสีแดงนี่ก็ปั๊ม BF กับ GI ออกมาเยอะเลยนะฮะ เอาไว้รื้อถอนสิ่งก่อสร้างโดยเฉพาะเลยนะฮะแต่ว่า Chronosphere ในเกมภาค 2 นี้คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ warp รถถังได้อย่างเต็มที่นี่คือ 9 คันนะฮะแล้วตรงนี้โอ้โหแล้วเข้ามาตรงนี้ด้วยแมงมุมวิ่งเข้ามาไม่ทันนะฮะแตกเรียบร้อยตรงนี้เอายังไงยิงอัดเข้าไป Rhino แตกแล้วก็ยิงโรงรถต่อนะครับโอ้โหแมงมุมออกมาไม่ทันนะฮะแตกก่อนไม่รู้ว่าเป็นแมงมุมหรือรถถังนะดูไม่ทัน แต่ตรงนี้เอาแล้วยังไงแล้วเขาไม่ยิง super weapon ด้วยนะครับโอ้โห เอามายิงโรงรถนะจุดนี้นะฮะ แล้วก็แตกไปตามระเบียบนะครับผม ยิงโรงเก็บแร่ต่อไปโรงอุตสาหกรรม ตอนนี้ IC ก็พร้อมจะใช้งานแล้วนะฮะ โอเคเรดาร์ต่อไปยังไงนิวเคลียร์ไหมยังนะครับเลี้ยงไว้ก่อนนะฮะ เพื่อความสนุกสนานส่วนตัว <laughs> โรงไฟฟ้าแตกโอ้โหแล้วเหลือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อยู่โอ้โหกดยอมแพ้ไปแล้วนะครับผม ก่อนไปนี่บอกขอรีด้วยนะฮะ โอเคครับชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณเลิฟบุ๋มฝั่งสีแดงนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ